สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ FIFA Story TH นะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ ในทุกๆต้นภาคของเกม FIFA เนี่ย เราจะมาพูดถึง 10 ข้อที่ควรรู้ก่อนเริ่มเล่น FIFA21 ในโหมด Ultimate Team นะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าที่อาจจะยังงงๆกับระบบของภาคนี้อยู่ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าตกหล่นเนี่ยแอดบิ๊กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อันดับแรกที่ควรจะรู้เอาไว้นะครับก็คือโหมด Ultimate Team ครับ จะแบ่งการแข่งขันเพื่อรับรางวัลต่างๆเนี่ยออกเป็น 3 โหมดหลักด้วยกัน นั่นก็คือ Squad Building Mode นะครับ เป็นการเตะกับบอทเพื่อรับคะแนนตามลำดับความยากของบอทแล้วก็ไต่อันดับหรือว่า Ranking เนี่ยขึ้นไปเพื่อรับรางวัลในระดับนั้นๆ โดยในโหมดนี้นะครับจะสามารถเล่นเพื่อเก็บคะแนนได้เพียง 40 เกมเท่านั้นนะครับ หรือว่า Refresh ได้ 10 ครั้ง และรางวัลของโหมดนี้นะครับจะให้ทุกๆเช้าวันจันทร์เวลา 7:15 น.เป็นต้นไปครับ โหมดหลักต่อมานะครับก็คือ Division Rivals ครับหรือว่าการเล่นออนไลน์แข่งกับผู้เล่นคนอื่น เพื่อเก็บคะแนนในการไต่ Division สูง ซึ่งสูงสุดของDivision Rival นะครับก็คือ Division ที่ 1 และต่ำสุดก็คือ Division 10 โดยในแต่ละ Division นะครับจะได้รับรางวัลต่างกันออกไป ซึ่งแต้ม Division จะสิ้นสุดในสัปดาห์นั้นๆ พร้อมแจกรางวัลในทุกวันพฤหัสบดี เวลาประมาณ 2 โมงนะครับหรือว่า 14 นาฬิกา แล้วก็ในภาคนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ คือคุณเนี่ยจะสามารถเก็บแต้มเพื่อรับรางวัลได้เพียง 30 เกมเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับแต้ม reward จะไม่ขึ้นแล้ว แต่ยังสามารถไต่ rank และเก็บคะแนนสำหรับเข้าไปเล่น FUT Champ ได้อยู่ครับ โหมดหลักสุดท้ายนะครับก็คือ FUT Champion นะครับหรือว่า Weekend League นะครับก็คือเป็นโหมดหัวร้อนประจำสัปดาห์ที่เขาเรียกกันนี่แหละ ในโหมดนี้นะครับจะเปิดให้เล่นทุกวันศุกร์เวลาบ่าย2นะครับ โดยมีเงื่อนไขคือ คุณต้องเก็บแต้ม FUT Champion Point หรือว่า Weekly Point นะครับจำนวน 2,000 แต้มเพื่อลงทะเบียนเข้าเล่นครับ โดยแต้มเหล่านี้ได้มาจากการเล่น Division Rival ซึ่งหากคุณอยู่ Division Rival ที่สูงๆนะครับ ก็จะได้แต้มต่อเกมเมื่อชนะเนี่ยเยอะขึ้นทำให้ไม่เสียเวลาเก็บแต้มมากขึ้นนั่นเอง หรือว่าหากไม่อยากเก็บแต้ม Division Rivals เนี่ยในสัปดาห์นั้นๆนะครับ คุณจะต้องเล่น FUT Champion ให้ได้ชัยชนะอย่างน้อย 11 win ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้แต้ม 2,000 แต้มฟรีๆนะครับเพื่อลงทะเบียนในสัปดาห์ต่อไป และในโหมดนี้นะครับมีโอกาสให้เล่นเพียง 30 เกมเท่านั้น โดยรางวัลที่จะได้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวน win ที่ได้มา ซึ่งรางวัลของโหมดนี้นะครับก็จะออกทุกวันพฤหัสบดีเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมง สิ่งที่ควรรู้อันดับที่ 2 นะครับก็คือการเอานักเตะไปทำ quest หรือว่า Squad Building Challenge เนี่ยมันคือการย่อยนักเตะทิ้งออกจากทีมนะครับ โดยปัญหานี้นะครับมีผู้เล่นเจอทุกภาค แล้วก็มีการโพสต์ถามในกลุ่มต่างๆ บ่อยครั้งนะครับว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีนักเตะกูหายวะ ก็เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะเอาไปยัดในโหมดนี้นั่นเอง ฉะนั้นนะครับก่อนทำ quest ควรดูให้ดีว่าเผลอยัดตัวแพงๆ หรือว่าตัวใช้งานลงไปหรือเปล่า และการทำ quest ต่างๆนะครับ หากสงสัยว่าเงื่อนไขของแต่ละ quest ผ่านอย่างไรนั้น สามารถเข้าไปดูได้เองที่ www.futbin.com นะครับ ในหัวข้อ Squad Building Challenge ครับ ก็จะมีคนมาแนะนำการผ่านในแต่ละเงื่อนไขต่างๆ ของแต่ละ quest นั่นเองครับ สิ่งที่ควรรู้อันดับที่3นะครับก็คือการเปลี่ยนชื่อทีมครับ โดยใน FIFA แต่ละภาคนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อทีมได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้น โดยวิธีการนะครับก็คือ 1. คุณต้องเข้าไปที่ Objective แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อ Foundation จากนั้นเลือก The Basics แล้วก็จะเห็น quest ที่ชื่อว่า Change Club Name นะครับ เข้าไปตรงนั้นแล้วกดสามเหลี่ยมเพื่อแก้ไขได้เลยครับลำดับที่ 4 ที่ควรรู้ไว้นะครับก็คือ Concept Player หรือว่าการ์ดสีเทาๆเนี่ยเอาไปทำ quest ไม่ได้ แล้วก็ใช้ลงเตะไม่ได้นะครับ โดยหลายครั้งก็จะมีคนถามเข้าเหมือนกันว่าทำไมไม่สามารถกดเข้าเล่นได้ทั้งที่นักเตะก็ครบ ก็เพราะว่าอาจจะยัดตัว concept เอาไว้ในทีมหลัก หรือว่ามีอยู่ใน ตัวสำรองหรือว่าตัวที่พักเล่นนั่นเองครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถกดเล่นได้นั่นเองครับ สิ่งที่ต้องรู้ลำดับที่ 5 นะครับโหมด Objective มีการเพิ่มเติมการทำ quest แบบ Co-op หรือว่าช่วยกันเล่นเป็นทีมเดียวกันนะครับ เพื่อผ่าน quest นะครับ โดยโหมดนี้นะครับจำเป็นต้องชวนเพื่อนหรือว่าคนรู้จักหรือว่าคนในกลุ่มเนี่ยเข้ามาเล่นทีมเดียวกับเรานะเพื่อผ่าน quest ไปด้วยกัน ซึ่งถ้าร่วมมือกันได้ดีเนี่ยก็จะทำให้ quest จบไวขึ้นครับ แต่ถ้าหากเจอเพื่อนเกรียนๆหรือว่าเข้ามากวนตีนเนี่ยก็จะทำให้จบ quest ช้าลงนั่นเอง งานนี้ก็หา partner เล่นกันดีๆล่ะลำดับที่ 6 ครับ การซื้อขาย coin หรือว่าเหรียญในเกมนะครับ เป็นเรื่องที่ผิดกฎของ EA นะครับ ซึ่งหลายครั้งนะครับมีการโดนแบนย้อนหลังเกิดขึ้น หลายคนก็ไม่รู้ว่าโดนแบนเพราะอะไร ซึ่งเข้าไปเช็คในอีเมลเนี่ยก็จะพบว่าคุณโดนแบนเพราะอาจจะซื้อ coin หรือว่าขาย coin นะครับ เพราะว่ามันเป็นการผิดกฎแล้วก็ถ้า EA ตรวจเจอเนี่ยเขาก็จะส่งเมลไปหาคุณแล้วก็แบน ID คุณ ซึ่งการแบนก็จะมี 2 แบบแล้วกันก็คือ 1. แบนตลาด คือคุณไม่สามารถเข้าไปใช้ตลาดหรือว่า Market ของ FIFA ได้เลยตลอดทั้งภาคและร้ายแรงที่สุดนะครับ คือคุณจะถูกแบน ID ไปเลยครับ สิ่งที่ 7 ที่ควรรู้ไว้นะครับ คือการเข้าไปดูนักเตะ หรือไอเทมทีมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะโดยปกติเนี่ยสำหรับภาคก่อนๆก็จะมีหัวข้อ My Club ให้เข้าไปดูได้เลย แต่ภาคนี้มันจะยุ่งยากขึ้นนะครับ การเข้าไปดูต้องผ่านหัวข้อ Transfer แล้วก็เลือกที่ Transfer List จากนั้นกด L3 ก็จะเจอกับหัวข้อต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีทั้งนักเตะแล้วก็ consumable ต่างๆนะครับ ที่เราเปิดได้นั่นเอง แล้วก็การขายนักเตะหรือขายพวก consumable ก็ไม่ยากครับ ให้กดสามเหลี่ยมเข้าไปดูในหัวข้อที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็เลือกตัวที่จะขายนะครับ กด O เพื่อเข้าหน้า Item Action แล้วก็เลือก List on Transfer Market แล้วก็ตั้งราคาขายขาดหรือ Buy Now Price เอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าใครจะใช้ให้คนเข้ามาประมูลนักเตะเนี่ยก็แค่ใส่ราคาขั้นต่ำลงไปที่ต้องการได้เลย และถ้าอยากรู้ราคาตลาดก่อน ก็แค่เข้าไปที่หัวข้อ Compare Price เพื่อดูราคากลางของนักเตะตัวนั้นๆก็ได้ครับ จากนั้นค่อยกด List on Transfer Market เพื่อลงทะเบียนขายนักเตะ และเมื่อลงไปแล้วนะ ก็จะต้องรอให้หมดเวลาที่กำหนดเท่านั้น ก็จะมี 1 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หรือว่า 1 วันอะไรเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ถึงจะยกเลิกการขายได้นะครับ สิ่งที่ 8 ภาคนี้นะครับ FIFA21 EA ได้ตัดระบบฟิตเนสนักเตะออกไปแล้ว ซึ่งผมว่าถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับทำให้แต่ละคนเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าความฟิตนักเตะพอหลังจากจบเกมเนี่ยก็จะกลับมาฟิตทุกคนทำให้สามารถทำทีมเดียวเนี่ยให้สุดๆไปได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่งทำทีมสำรองเพื่อประหยัดค่าฟิตเนสไปด้วยครับ สิ่งที่ 9 การ์ดนักเตะแบบ untrade ไม่สามารถขายได้ โดยการ์ดนักเตะในเกม FIFA โหมด Ultimate Team นะครับจะแบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือแบบเทรดได้หรือว่าขายได้ และเทรดไม่ได้หรือว่า untrade เนี่ยแบบขายไม่ได้ บางครั้งหลายคนก็จะสงสัยว่าทำไมนักเตะที่มีมันขายไม่ได้วะ ก็เพราะว่าการ์ดใบนั้นของคุณอาจจะเป็นแบบเทรดไม่ได้นั่นเองจ้า และสิ่งสุดท้ายที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือค่า Chemistry ของนักเตะและทีมในภาคนี้ครับ ด้วยการมาของระบบ Creative Run นะครับทำให้ความสามารถทุกอย่างของนักเตะเนี่ยถูกเอามาคำนวณและรีดพลังมาใช้ค่อนข้างมากนะครับ โดยในหัวข้อ Creative Run เนี่ยแอดบิ๊กจะอธิบายให้ฟังในภายหลังนะครับ โดย Chemistry ของนักเตะนั่นก็คือเส้นเขียวเส้นเหลืองอะไรพวกนี้ครับที่เราจะเห็นในหน้าแสดงแผนนักเตะ และเต็ม 10 หรือไม่เต็มก็จะดูที่ด้านล่างของการ์ด รวมถึง Chemistry ของทีมนะครับที่ผมบอกนะครับ ภาคนี้จำเป็นนะครับ ควรจะดีกว่า ใช้คำว่าควรจะเต็ม100เอาไว้ก่อน เพราะว่ามันหมายถึงการที่ AI จะช่วยเราเล่นในระบบ Creative Run ได้ดีมากหรือน้อย มันจะขึ้นกับค่านี้ ส่วนเคมีส่วนตัวของนักเตะเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ พยายามอย่าให้ต่ำกว่า 7 เพราะไม่เช่นนั้นนะครับ ค่าพลังเดิมๆของนักเตะเนี่ยมันจะถูกลดทอนลงไป ก็อาจจะทำให้กากลงได้นะครับ วิธีการทำให้เคมีเต็มก็ไม่ยากครับ ก็คือใช้นักเตะลีกเดียวกันมาลิงก์หรือสัญชาติเดียวกัน ส่วนนักเตะที่ถูกยกเว้นและเชื่อมได้ทั้งหมด ก็คือนักเตะชนิดตำนานหรือว่าไอคอนเท่านั้นครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับ 10 สิ่งที่ควรรู้คร่าวๆนะครับ ก่อนเล่นโหมด Ultimate Team ใน FIFA 21 ขอขอบคุณบางข้อมูลจากเพจ FIFA ตุ๋ยตอเรียวนะครับ แล้วก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกด Subscribe พร้อมกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจาก FIFA Story TH นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ